เส้นทางเลี่ยงรถติดในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรมีตรงไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีเทศบาลตำบลศรีสุนทรได้มีการจัดโครงการป้องกันและรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นประจำทุกปี โดยในปี 2567 จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 จนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 จะมีการตั้งจุดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณป้อมตำรวจ บ้านท่าเรือ หมู่ที่ 3 ตำบลศรีสุนทรค่ะ ซึ่งในวันเวลาดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดได้ค่ะ ในวันนี้นะคะทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรจึงบอกพิกัดจุดทางเลี่ยงรถติดในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรให้ทุกท่านเดินทางได้อย่างรวดเร็วขึ้นกว่าการใช้เส้นทางหลักดังนี้ค่ะกรณีที่ท่านจะต้องเดินทางจากสนามบินภูเก็ตเลี่ยงอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรไปยังตำบลป่าคลอกสามารถใช้เส้นทางเข้าโรงเรียนวัดศรีสุนทรไปออกซอยทุ่งนาเคียนเพื่อเข้าสู่ตำบลป่าคลอกได้ค่ะโดยรายละเอียดเส้นทางตามนี้เลยค่ะกรณีที่ท่านนะคะจะเดินทางจากในเมืองเพื่อจะไปยังตำบลเชิงทะเลสามารถใช้เส้นทางซอยข้างวัดท่าเรือไปทะลุซอยหลังวัดท่าเรือหรือท่านไหนนะคะที่เดินทางจากตำบลเชิงทะเลจะไปยังตำบลกระทู้ก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ด้วยค่ะส่วนท่านไหนนะคะที่เดินทางจากตำบลเชิงทะเลเพื่อจะเข้าเมืองสามารถเลี่ยงแยกอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีได้โดยเข้าซอยหมู่บ้านเทพสุนทรทางเข้าสนามฟุตบอลย่าเทียมตำบลศรีสุนทรได้ค่ะนี่นะคะก็เป็นข้อมูลเล็กน้อยที่อาจจะช่วยลดสถานการณ์รถติดลงไปได้บ้างนะคะ
ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในการตั้งด่านครับ7วันบวก3นะครับในวันอันตรายช่วงปีใหม่นะครับเป็นนโยบายนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับร่วมกับ อำเภอถลางรวมถึงเทศบาลตำบลสุนทรป้องกันจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ ภูธรจังหวัดภูเก็ตรวมถึงสภ.ถลางนะครับในวันนี้ก็ได้บูรณาการร่วมกันนะครับ อีกอย่างก็สาธารณสุขด้วยนะครับที่เป็นดำเนินการในช่วงด่านตรงนี้นะครับก็ดำเนินการนะครับตั้งด่านนะครับเพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกครับกับพี่น้องประชาชนในตำบลศรีสุนทรเองก็ดีครับนักท่องเที่ยวเองก็ดีนะครับที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรผ่านถนนเส้น 402 นะครับถ้าเกิดในช่วงปีใหม่นี้นะครับเหมือนนักท่องเที่ยวเองที่ดำเนินการผ่านมาไม่รู้เส้นทางหรือมีการติดขัดในด้านของรถนะครับหรือว่าในด้านของ ด้านต่างๆครับก็สามารถจะแวะนะครับที่ด่านนะครับที่ตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะในพื้นที่ของตำบลศรีสุนทรตรงนี้ได้นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปี 2568 นี่ครับก็ 67 ผ่านไปนะครับ 68 เข้ามานะครับขอให้ ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับในปี 2568 นะครับขอบคุณครับ
โอกาสนี้ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและก็ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพถือ ก็ให้ดลบันดาลให้ท่านมีความสุขตลอดปีใหม่ 2068 และก็ตลอดไปเลยครับครับขอบคุณมากสวัสดีครับ